สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Ping Audio ครับ วันนี้เราอยู่กันกับรถตัว Honda CRV ตัวนี้เป็นตัว Generation ที่ 4 นะครับ ซึ่งลูกค้าได้มาทำการเปลี่ยนวิทยุเป็น Pioneer นะครับ พร้อมชุดหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มเติมก็จะมีหน้ากาก แล้วก็ตัวชุด control พวงมาลัยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น CAN bus นะครับ ก็เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ พวงมาลัยสามารถใช้งานได้ตามปกติ volume ลบ volume บวกนะครับ สังเกตที่ track นะครับ ตอนนี้เป็นแผ่นเป็น 2 ก็นะครับ ก็เป็น 3 4 นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ได้ครบทุกอย่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจอ command ด้านบนดูครับ ก็ยังสามารถเปลี่ยนได้ตามปกตินะครับ ก่อนส่งงานเนี่ยผมก็จะพยายามเช็คนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ให้ลูกค้าให้ครบถ้วนนะครับ ปุ่มเมนูนะครับสำหรับการตั้งเวลาตั้งค่าต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ตามปกติ โอเคครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตั้งได้ที่ร้าน Ping Audio Shop จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ